ถ้าเป็นไอน์สไตน์อะไอน์สไตน์จะบอกว่าวัตถุแต่ละชิ้นอะจะมีความเร็ว มีตำแหน่ง มีค่าปริมาณทางฟิสิกส์อะเป็นค่าที่แน่นอน
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นทางควอนตัมอะควอนตัมจะบอกว่า วัตถุชิ้นหนึ่งอะถ้าสมมุติว่าเราไปวัดตำแหน่ง เราจะไม่สามารถวัดความเร็วได้ด้วยความแน่นอนที่แบบคือยิ่งวัดตำแหน่งได้แม่นยำเท่าไหร่ยิ่งวัด
อ๋อ เออ เออ
ความเร็วก็เพี้ยน
ความเร็วได้ใช่
ไอเซนเบิร์กอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่มันคือความไอ้
อ่า ก็คือเหมือนศาสนาพุทธที่ให้โฟกัสทีละอย่างอะไรเงี้ยเหรอ
พี่เกตตลับเมตรมาแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้หนูไม่รู้อ่ะ
ตลับเมตร
ไม่รู้ว่าเขาอธิบายยังไง
อ่ะ
나 혼자 걸었어. 너의 발걸음 따라 함께 걷던 이 길 가벼워진 내 마음.
ว่าไงได้ข่าวว่าอะไรนะเพิ่งสอบเสร็จเมื่อกี้เหรอ
ใช่เลยเนี่ยกำลังจะไป survey ต่อแล้วเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลย
โอเคนะไปนะ
เฮ้ยมีอะไรอยากบอกชาวเซอร์สองไหม
สู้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 เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
เอ
สวยอยู่นี่บอกกล้องทำไม
เออ เกณฑ์มีอะไรอยากจะพูดกับพีอาร์ไหม
ใครนะ PR เหรอ
เออ
PR ทำงานไม่ดีเลยสองมาตรฐาน ผู้ชายระดับเต็มผู้หญิงระดับศูนย์
<laughs> งั้นก็อีกคนตรงมา
ก็ผู้หญิงไม่สวยอ่ะ
อ่ะ
ผู้หญิงสวยจะตายเอาเป็นผู้หญิงสวยให้น่าเกลียดได้ยังไงอ่ะ
มึง ไหนทำไมในฐานะคงอะไรเฮดคงอาสาทำไมถึงไม่ได้ไปหรอ
อ๋อ ไม่มีใครว่างเลยครับ
ไม่มีใครว่างเลย
ทุกคนติดภาระส่วนตัวของตัวเอง
อ๋ออ้าวแล้วจะ แล้วเซอร์สองนี่ทำไงดี
ก็ฝากงานให้แต่ละคนไปช่วยมันไม่ค่อยมีงานต้องเก็บมากด้วยก็เลยฝากงานกันได้
อ๋อฝากงานก็ได้มีได้ข่าวว่าจะมีการสัมภาษณ์ประธานชมรมคนใหม่ใช่เปล่า
ใช่
วันไหนเอ่ย
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์นี้นะ
เฮ้ยรถ
ขอ รถมาค่ะรถมา
ได้วันอาทิตย์
ไหนมีใครไปเซอร์สองบ้างเนี่ย อ๋อมีน้องนุกกับน้องตุลน้องตุลโทรศัพท์อยู่ อ่า มีอะไรอยากบอกชาวเซอร์สองไหม
ก็ เที่ยวให้หนุก เฮ้ย ไม่ใช่เจอให้ได้งาน
ได้งานแล้วในฐานะ head ของงานว่าไงคะ
ก็ฝากงานไอตุนด้วย ฝากงานทุกคนด้วย
อ่า
ขอให้เดินทางปลอดภัยฮะ
เดินทางปลอดภัยโอเคขอบคุณค่ะ
사랑이 다시는 아프지 않게 내 안에 들어와. 소리쳐 널 불러볼래. 숨겨왔던 나를 보여줘.
ตอนแรกก็นึกว่าใคร
แล้วเราไม่ได้ไปด้วยนะ
อ่า เดี๋ยวพูดกับกล้องหน่อยอ่ะแนะนำตัวก่อนสิ
สวัสดีค่ะใบตองเศรษฐศาสตร์เกรด4นะคะ
ค่ะ
ค่ายหอที่ลำปาง
อ่า
โชคดีนะ
โหนี่จะขี่ไปจริงๆเหรอ
ไม่ได้จะขี่ไปแต่เอาไปด้วยเฉยๆไม่รู้จะได้
อ๋อมีอะไรอยากบอกชาวเซอร์สองไหมวันนี้เซอร์สองจะไปที่ ไปทำงาน
ก็ สู้ๆนะขอให้สนุก
เออ
ขอให้ได้อะไรกลับมา
อ่าฮะ
บอก
โปรดทราบขณะนี้ขบวนชานเมืองขบวนที่ 38
ค่ะ
จุดประสงค์การไปสองโดยรวมๆนะครับ ก็คือไปเพื่อเก็บข้อมูลของโรงเรียนชุมชน เพื่อประกอบเพื่อให้ staff ของเราเนี่ยได้ทำงานเตรียมงานกันประมาณนั้น
อือฮึ
ในส่วนของของนะครับก็คือต้องไปติดต่อกับหน่วยงานราชการครับไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจโรงพยาบาล หรือว่าผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศมนตรี จะไปโดยรถไฟ ไปลงที่อุดร แล้วก็ค่อยต่อรถทัวร์จากอุดรไปที่ค่ายนะครับ จะส่งหนังสือราชการไว้ครับ
อ๋อ
ตามหน่วยงานราชการนั้น
อ่าฮะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกคนนึงค่ะโอเค สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าเป็น staff ใหม่ด้วยใช่ไหม
ครับผมปีแรกเลย
แนะนำตัวหน่อย
ก็ชื่อฟอร์มครับอยู่วิศวะปี3ครับ
ทำอะไรเอ่ย
ก็ อยู่ฝ่ายสถานที่ครับผม
อ่าฮะ แบบ
อ๋อที่ยังไงถึงมาทำฝ่ายสถานที่ก็
ขอให้ต่าง
อยากเป็น staff แหละแล้วก็ไม่รู้จะเลือกฝ่ายอะไรแล้วก็เห็นว่าฝ่ายสถานที่มันเหมาะสมที่สุดแล้วอุปสรรคหรอก็ไม่มีเลยรู้สึกชิลสบาย ดูไม่เครียดดูสบายที่สุดแล้วแหละ
ชิล
ตัวสองอย่างแรกก็ ดูเรื่องการเดินทางว่าเดินทางจะเข้าถึงโรงเรียนยังไงไปดูพื้นที่จริงแล้วก็ดูว่า กิจกรรมไหนลงที่ไหนได้บ้างแล้วก็ดูเรื่องอำนวยความสะดวกดูความปลอดภัยของชาวค่ายเป็นหลัก
ไงก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ครับ
ก็ต้องไปคุยกับอาจารย์นะคะว่าเขาจะให้เราดูแลเด็กยังไง
อ่า
ชั้นอะไรคือต้องไปตกลงกันว่าเราอยากได้อะไรแล้วเขาให้ในสิ่งที่เราอยากได้ได้หรือเปล่าวางแผนกิจกรรมดูว่ากิจกรรม กิจวัตรประจำวันของเด็กๆปกติทำอะไรแล้วเราสามารถที่จะเอามา adapt ประยุกต์กับของเราได้ยังไง
แล้วต้องแบบจีบแบบเด็กหัวโจกอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ก็ต้องนิดนึงเพราะว่าเราจะไปคุมเด็กเยอะๆใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าเราจะควบคุมเขายังไงวิธีการหนึ่งที่ค่ายที่ผ่านๆมาเขาบอกก็คือให้หาหัวโจกไว้ว่าใครคุมเด็กได้อะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าหลักๆก็คือไปแล้วเด็กใช่ไหม
เออ
แล้วอีก
แล้วเอาเด็ก
이리 와줘.
อยากรู้ว่าสปชไปเซอร์สองทำอะไรคะ
อะไร วันนี้ทำอะไรวะคุยกับ อ๋อเดี๋ยวติดต่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ ถาม ทุกอย่าง อะไรบ้าง
ก็ คุยกับพ่อคุยกับแม่คุยกับพี่คุยกับน้องคุยกับผู้ใหญ่บ้านไม่ก็แบบหาแกนนำของหมู่บ้านนู่นนี่นู่นนั่นหากิจกรรมทำหามัคคทายกวัดด้วย ค่ายนี้ก็จะกินเนื้อหมาทุกวัน
อิ่มหนำสำราญเป็นค่ายแรกนะคะ ที่มีเนื้อแบบกินอิ่มหนำสำราญจริง
ตอนเช้าจับหมาตอนบ่ายกินหมา
ๆ
않게 내 안에 들어와
ไปเซอร์สองคราวนี้โครงงานทำอะไรคะ
ก็ ไปหาร้านวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาสร้าง คุยกับชาวบ้านเรื่องที่เราจะสร้างด้วยแล้วก็
สร้างอาคารให้เสร็จเลย
ใช่ หาพ่อช่าง ตามหาพ่อ แม่ที่
เก่งเรื่องช่างอะไรอย่างนี้
น่าจะทำความเคยชินกับ ชาวบ้านนะครับ
ทำความ
แบบว่าเราทำงานด้วยกันก็จะได้แบบเขาจะไม่เกรงเราจะไม่เกรง ต่อยแม่งเลย <laughs> นั่งคุยกันเคลียร์กันอะไรอย่างงี้ฮะ
เราจะไม่แบบ อารมณ์ขึ้นใช่ไหม
ไม่ครับงานต้องมาก่อน
อ่ะฮะ รถไฟมาแล้วนะคะ
숨겨왔던 나를 보아줘 마음이 전해져 가득 느껴지도록 이별은 우리에게는 아직 아니라고 말해줘 서둘지 않을게 이제야 시작인 걸 그대로 머물러줘.
ค่ายหอ ค่ายหอ ค่ายหอสมัครหอพักนิสิตจุฬาค่ายอาสาสมัครหอพักนิสิตจุฬาค่ายอาสาสมัครหอพักนิสิตจุฬา ค่ายหอ ค่ายฮึดค่ายสร้างคน คนฮึดคนฮึดคนสร้างค่าย ค่ายหอ
그대로 머물러줘.